อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องของคนที่ว่าฉีดวัคซีนไปครับก็มีข่าวว่าเสียชีวิตนี่นะฮะคือแม้ว่าแพทย์จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตของนายพฤติชัยมากผลนะครับว่าเกิดจากผนังหัวใจห้องล่างหนาตัวนะครับจากความดันโลหิตสูงแต่ว่าญาติเนี่ยยังคงรอความชัดเจนนะครับว่าเกี่ยวข้องกับการรับวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ญาติของนายพฤติชัยมากผลอายุ หกสิบ ปีนำศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในช่องตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ยังคงรอความชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของนายพฤติชัยว่าเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไม่ซึ่งญาติเชื่อว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันครับเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเข้ารับวัคซีนเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนวันต่อมามีการแน่นหน้าอกและเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนครับ
อยู่ในช่วงที่ว่าเราฉีดวันที่แปดที่เขาให้เราฉีดวันที่แปดแล้วก็ วันที่เก้ามีอาการวันที่สิบก็เกิดเสียชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
เราว่าเราน่าจะผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิดตัวนี้ก็เลยลองเสนอทาง
สวทช
ข้างบนดูก่อนว่า
อืม
เขาจะให้เหตุผลว่ายังไงบ้าง
ขณะที่แพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะก็ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตจากการชันสูตรค่ะโดยพบว่าผนังหัวใจห้องล่างหนาตัวจากความดันโลหิตสูงนะคะขณะที่นายแพทย์สุพจน์ภูเก้าล้วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่ระบุไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตค่ะพบว่าเข้าฉีดวัคซีนวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะและนั่งพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีไม่พบความผิดปกติจึงอนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้ค่ะ
ครับต่อมาวันที่ เก้า มิถุนายนผู้เสียชีวิตดื่มกาแฟที่บ้าน แล้วมีอาการแน่นหน้าอกมีเหงื่อออกตลอดเวลาญาติจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดยาลดไขมันและยาคลายกล้ามเนื้อจนอาการก็ดีขึ้นนะครับต่อมาเช้าวันที่ สิบ มิถุนายนผู้ป่วยเดินทางไปห้องน้ำเองได้มีอาการไอก่อนที่จะช็อกหมดสติจึงได้ช่วยกันปั๊มหัวใจนาน สามสิบ นาทีแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไปได้นะครับ
ค่ะ